สวัสดีทุกทุกคนทุกทุกท่านครับผมสมาชิกในวันนี้ครับสำหรับท่านที่อยู่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้มีร้านหมูอนามัยร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับสำหรับท่านไหนที่อยู่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะอยู่ข้างๆโลตัสนะครับ ก่อนที่จะถึงโลตัสอำเภอบัวเชษนะครับเห็นไหมครับนั่นนะครับ ก็จะมีร้านหมูอนามัยนะครับ หมูอนามัยร้านหนึ่งร้านแม็กซิสนะครับ ไม่ใช่แม็กซิสแม็กมิด <laughs> เป็นร้านหมูครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดสองสองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าทำไมผมต้องมารีวิวให้หลาย ๆ ท่านได้ดูกันนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของอาหารที่มันเป็นอาหารสดนี่ครับ มีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะลงทะเลมีหมด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบริเวณด้านหน้า
สันในอยู่ตรงไหน สันนอกอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
ได้แต่ก่อนไปกินไปซื้อเนื้อหมู ก็
ไข่ไข่นี่แผง
เนื้อหมูอะ
ไข่นี่แผงเท่าไหร่ครับนี่
มาถึงนู่นหรอก
วันนี้ราคาโปร 90 บาทค่ะ
วันนี้วันนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่แผงละ
90 ค่ะ
90 บาทนะครับ
90 3 วันนะคะ
เอามาดูกันเอง
90 แค่ 3 วันเองนี่ครับ แผงละ 90 บาทครับ
เนื้อหมูโลละ 140 ค่ะ
เนื้อหมูก็โลละ110 140 บาทแต่ว่ามันก็จะเป็นเอ่อหมูที่เรียกว่ามันเป็นแบบ
ไม่ขายแค่ สั่งมาแค่กับไปสั่ง
ของเบนทาโกนะครับเบนทาโกถ้าเกิดว่า
ที่สเกต
อ่าใครได้รู้ในเรื่องของเกี่ยวกับแบรนด์นี้ต้องมาตรฐานนะครับ
ตอนที่ ร้านชำไง
อ๋อ
เนื้อของเขานี่สดตลอดสดทุกวันนะครับ
สองบาท
ประมาณนั้นไม่ได้ใช้สารเร่งเนื้อแดงนะครับ มาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับเบนทาโกไข่ก็เป็นของเบนทาโกเหมือนกันครับ ช่วงโปรโมชั่นครับวันนี้
แผงละเก้าสิบบาท
90 บาทแผงละ 90 บาทอ่าทีนี้เราไปดู
สันนอกสันในเนื้อหมู
ด้านใน
ชิ้นส่วนหมู
อันนี้เป็นชิ้นส่วนหมู
นี่ครับ ชิ้นส่วนหมูนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ
มาตรฐานนะครับมาตรฐานเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ
อ้าวสันนอกสันใน
เป็นสันนอกสันในนะครับพวกนี้
อ่า
อันนี้สัน อันนี้คือสันนอกป่ะ
โลเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้โลเท่าไหร่ครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่ค้าก่อน อันนี้โล
ตัวนี้โลละ
อืม
155 ค่ะสันนอกค่ะ
อันนี้โลละร้อยห้าสิบห้าเป็นสันนอก
อันนี้สันนอกอืม
สันนอก
ตับ 90 บาทค่ะ
อืม ตับโลละเก้าสิบบาท
ค่ะไหลหมู 135 บาทค่ะ
โอ้
ไหล
อืมไหลหมู
ค่ะ
อืมไหลหมู
สะโพก 140 บาทค่ะ
สะโพก
โอ้มีแยกส่วนแล้วใช่ไหมครับนี่โอ
ค่ะ
แยกส่วน
แล้วก็สันคอนี้จะอยู่
้
สันคอ
185
อืม
อันนี้
บาท
ร้อยแปดสิบห้าบาท
สันนอก อันนี้สันคอ
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็สามชั้น
อันนี้
185 ค่ะ
สามชั้นร้อยแปดสิบห้าบาทถ้าในกรณีที่เราไม่ซีเรียสเราก็เลือกถุงแบบนี้นะครับ
โอเคโอ้
ใช่ค่ะ เป็นแพ็คอนามัยค่ะ
อ่า เป็นแพ็คอนามัยเลย เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ตัวนี้เศษเนื้อ 135 จ้า
อืมร้อยสามห้านะก็จะมีถุงแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ก็มีหมูบดด้วย
ที่ผมเห็นนะครับ มีหมูบดมีอะไรด้วย ที่ผมเห็นเมื่อกี้พาไปดูด้านนู้นหน่อยครับ เห็นเมื่อกี้ชอบมากไหน
นี่ฮะ นี่เครื่องในก็มีนะ
อ่ะมีมีมีข้างในนะอ่ะข้างในก็มี
เอาเครื่องในก็มีเอ้า
กับ
อันนี้ก็
เพาะกระเพาะ
กระเพาะกระเพาะหมูสด
อืม
ไส้อ่อน
อ่ะอันนี้ไส้อ่อน
อืม
โอ้ไส้ตัน
อันนี้ไส้ตัน
อ่า
เหมาะสำหรับย่างปิ้งปิ้งย่าง
อันนั้นไส้ใหญ่
อันนี้ไส้ใหญ่
อืม
อันนี้หมูบด
หมูบด อ่ะหมูบดหมูบด
เกรดเอนะ
เกรดเอ
เดี๋ยวดีเนาะ
หมูสไลด์
ซี่โครง
อ่า
ซี่โครงหมูสไลด์
นี่ครับ เป็นแบบ
ซี่โครง
อันนี้
นี้ครับ
สไลด์ซี่โครงอ่อน
ซี่โครง ซี่โครงอ่อน
อือฮึ
อ้าวแยกชิ้นส่วนครบเลยเนาะ
แล้วก็
แยกชิ้นส่วนเลย
ก็ประมาณว่าอยากได้อะไรมาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ อาจจะบางคนอาจจะมองว่าแพงกว่าตลาดสดแต่มันก็มาตรฐานนะครับ มาตรฐานของเขาดีอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูในตรงนี้ครับนี่
อันนี้เป็นตู้แรกเป็นของทะเลฮะ
อันนี้เป็นอาหารทะเลปลาหมึก
อ่านี่เป็น
อันนี้ปลาดอลลี่ฮะแพนกาเซีย
นี่ครับกุ้งกุ้งขาว 20 บาท
กุ้งขาว
ดอลลี่ 20 บาทบ่
ปลาใช่ครับปลาแพนกาเซียดอลลี่
ใช่ไหม อืม
ใช่ อันนี้เหมาะในการทำสุกี้ทำจิ้มจุ่มครับ
ดอลลี่ 20 บาทอืมหมึกหมึกแร่หมึกแร่นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นถุงแบบนี้ถุงละร้อย
หมึกบั้ง เป็นบั้งบั้ง
อืม อืม
แรกบ้าง
อ่าทางนี้ก็หมึกหนวด
อันนี้หนวดปลาหมึก
อันนี้หนวดหนวดปลาหมึกนะครับ
หมึกวง อันนี้ลำตัวละ
อันนี้ก็หมึกวงเป็นลำตัว อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนี่ครับ
กุ้งขาว
อ่ากุ้งขาว
สำหรับ ทำซุกี้ทำเนื้อย่างเราก็ซื้อไปใช้ได้เลย
โอ้สุดยอดเลย
นะครับ ถ้าในกรณีที่เนื้อย่างหมดนะครับท่านไม่ต้องไปหมักครับไม่มีเวลานี่ครับ
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาแล้ว
มีแบบนี้ครับ เปิดเข้าไปปั๊บนี่ครับ
ครับเป็น
หมักเบ็ดเสร็จไว้ได้เลยนี่ครับ
เป็นแพ็คอนามัย
หมักมาแล้ว
แพ็คอนามัยเลย
เป็นแพ็คอนามัยเลย
85บาท
หมักน้ำมันงา
อืม
หมูหมักน้ำมันงา
หมักหมูหมักนุ่ม
อันนี้เป็นหมักน้ำมันงา
หมูหมักนุ่ม
สังเกตดูนะครับมีออยด้วยนะครับนี่มาตรฐานมาตรฐาน
อ่ามีอย
อันนี้ก็
มาตรฐานครับมาตรฐาน
น้ำมันงา
น้ำมันงา
กัน
หมักนุ่ม
อ่ะช่องนี้หมูหมักนุ่ม อันนี้ช่องนี้พริก
อืม
คือ
ไทยดำ
ถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงไม่ถึงมือคุณอะประมาณนั้นนะ
อืม โอ้ ประมาณนั้นนะครับนี่ครับ
ครับ
อันนี้สามชั้น
ถุงละ85 บาท อันนี้ก็จะเป็นสามชั้นนี่ครับนี่
อ่าชาบู
ชาบูชาบูนี่
เอาไปทำชาบูได้ประมาณว่าแล่เลยเลยครับ
ว้าวสุดยอดเลยฮะ
แล่ไปเลย
ไม่ต้องไปแล่ให้เสียเวลาครับมีหมดเลยครับนี่
เป็นอย่างดีเลย
สไลด์มาแล้ว
ครับนี่ มีสไลด์อย่างดีเลยนี่ โอ้มาตรฐานครับมาตรฐาน
ครับ
อืม
มาทานมาทานเบทาโกนั่นแหละครับ
ก็ มาเลือกดูได้ครับนี่สำสำหรับคนที่อยู่โบเช่นะครับใกล้ๆโอ้ตอนนี้
อ้าวใครชอบปลา ใครชอบปลา
มาแบบแบบสะใจเลยครับ แต่ถ้าเกิดได้อยู่สังขาก็มีครับ สังขานี่จะอยู่อ่าเลยธนาคารกรุงไทยมานิดนึงครับเบนทาโกป้ายเหมือนกัน
นี่ปลานิลครับปลานิล
อืมปลานิล
ปลาครับปลา
อันนี้ปลาตัวละห้าสิบบาทตัวละห้าสิบบาทนะครับนี่
ตัวละห้าสิบบาทฮะ
ตัวละห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบบาทครับ ตัวหนึ่งประมาณเจ็ดขีดนะครับโดยประมาณ
นี่ปลากระพงก็มีฮะ
อันนี้ปลากระพง
ว้าว อันนี้ปลากระพงนะครับ
ทอดปลากระพง
ร้อยห้าสิบบาท
เอาเอาเอาก้างเอาอะไรออกหมดแล้วฮะ
ปลากระพง เอาไปทำพร้อมกินได้เลยนี่ครับ
อ่าไม่มีก้างแล้วนะ พร้อมทานพร้อมประกอบอาหาร
ไม่มีก้างไม่มีก้างครับ
อืมอ่าปลาดุก
ได้เลย
เล่
อันนี้นี่ปลาดุกนี่ครับนี่
ปลาดุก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 
หั่นแว่น
ปลาดุกหั่นประมาณว่าจะไปต้มจะไปอะไรก็แล้วแต่นี่
ไม่มีหัวนะฮะไม่มีหัวไม่มีหาง
นี่ครับไม่มีหัวครับ มีแต่เนื้ออย่างเดียว
อ่ามีแต่ลำตัวอย่างเดียวฮะ
อืม
ไม่มีสมองแล้วนะ
ว้า
อ้วก
สมองก็ไม่มีครับหัวมันอยู่ในสมอง สมองอยู่ในหัวมันก็ไม่มี
เนี่ย
นี่ครับเจ็ดสิบห้าบาท
โอ
นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับ
้
มาดูด้านนี้ครับ
อ้าว มีไก่ย่างด้วยนี่
อ่า ตัวนี้เป็นเป็น
อืม
อันนี้
ชิ้นส่วนไก่ฮะ
นี่ถ้าเกิดว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรนะ
ต้มยำ
ต้มยำรังไข่นี่เลยผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะเขาทำยังไงทำไมมี
โอ้สุดยอดเลย
เออมีพวงไข่อ่อนด้วย
ตลอด นี่ไงครับ พวงไข่อ่อน
นี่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 
นี่ อันไหนครับ ไก่ย่างนี่
จบเลยครับมีไม้ด้วย
โอ้ไม่
มีไม้ด้วย
ไม่ต้องไปตัดไม้
เอา
หืม
กรอบ เอ้า สวัสดีครับ
เอ้า
เอ้า
ปวีนาชาแนลมาแล้วสวัสดีครับมานี่นี่
เอาว่าไก่ย่างครับ
โอ้
ไปก่อไฟย่างได้เลย
นี่
โธ่
อืม
เออ
เอ้ยเขาซื้อกินเป็นประจำ
โอ้พี่แมวเอาไม่อบ
เอา
พี่แมวเอาไปออก
นี่อันนี้ อันนี้ขาประจำเลย
โอ
คลิปแล้วด้ว้ย
มาตรฐานเป็นไงครับ โอเคไหมครับ
อะไรนะคะ
มาตรฐานไหมครับ
อร่อยมากอืมอร่อยมาก
อร่อยเนาะแล้วขอดูอีกที ขอดูอีกที นี่นี่นี่
นี่ฮะ
อ่า
สำหรับคนที่ไม่ต้องไปไล่ไก่นี่
ขาประจำมาขาประจำขาประจำ
ไปดูนะคะใน
อืม
แมมบวินา Channel อบแล้ว
อ๋อ
โอ
ค่ะ น่ากิน้มาก
โอ
อันนี้ไม่ต้อง
้
นะคะคลิปนี้
อบครับ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ไก่
อันนี้เอาไป
ค่ะ
บ้านอันนี้
อืมอันนี้
ต้มฮะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านด้วย
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมาะมากเอาไปตั้กต้มสวดสวด
โอ อื
ต้มซั่ว ไอ้ไก่บาทเนาะ
พี่แหม่มนี่ซื้อประจำนะครับ วันนี้เปิดสาขาใหม่ก็เลยมาดูว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
วันนี้ทราบข่าวว่าซื้อหนึ่งแถมสองอะค่ะ ก็เลยรีบมา
โอ้โห
นี่ครับ ฝั่งทางนั้นนี่ก็จะเป็นไก่
แถมหนักเลย
ว้าวเก่าท่าเว้ย
โอ้มีทุกอย่างนะครับนี่มีปีกไก่มีอกไก่
อกไก่ปีกกลางปีกบนเครื่องใน
ปีกกลางปีกบนเครื่องในมีหมดนะครับนี่มีครบโอเคเลยครับนี่
คือหลักๆคือส่วนประกอบชิ้นส่วนหมูแล้วก็ชิ้นส่วนไก่
อืม
เบทาโกร
ไม่พอครับยังไม่จบแค่นั้นครับ
แล้วก็
นี่ลูกชิ้นครับ โอ้นี่ครับ ไม่ต้องไปเซเว่นเลยครับนี่ นี่มีหมดแล้วครับนี่จัมมงจัมโบ้มีหมดครับ ประมาณนั้นเลยราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่มาตรฐานครับสินค้ามาตรฐาน อันนี้ก็เป็นอะไรครับนี่
อ่าเป็นหมูยอ
หมูยออะหมูยอก็มี
อ่าหมูยอไก่ไก่ยอไก่ยอ
อ่า หมูยอไก่ยอ
ไก่ยออ่อนขาว
อืมนี่ครับนี่
อ่า อันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอันนี้ข้างล่างลูกชิ้นอันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะลูกสาวผมชอบกิน
อ่า อ่าเขาเรียกว่าโบโบโรยา
อ่าโบโลญานี่ครับ
อ่าโบโรยาเป็นแผ่น
เบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็มาได้ครับอำเภอบัวเชษฐ์โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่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 
ๆยังมียังมีหมดยังมีหมดฮะอ่า อันนี้อันนี้เป็นเนื้อวัวครับ เนื้อวัว
เนื้อวัววากิวเนาะ
อ่า เนื้อวัววากิว
อืมเนื้อวัววากิวเป็นเศษเศษเนื้อวัวที่เขาเป็นแร่แล้วมันเหลือเล็กๆน้อยๆ
อ่า อ่าเป็นเศษเนื้อ อ่า ใช่ฮะที่ที่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูสักถุงหนึ่งฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นชิ้นสเต็กอะชิ้นสเต็กก็มี
โอ้อันนี้ไปทำสเต็กเลย
อ่า ไปทำสเต็กเลยย่างสเต็กโอ้โหนะฮะโอเคได้โอเคโอเคเลย
ว้าว นี่ เป็นแบบนี้ครับ
อ่ะแต่ถ้าเป็นเศษเนื้อมันก็เป็นอ่า
ก็จะเป็นแบบนี้
อ่าเศษเนื้อที่เกิดจากการตัดแต่งฮะครับ
อืม ก็เศษเนื้อเราเวลาไปต้มเราก็ซอยให้มันเล็กอยู่ดีอะนะครับ
เนี่ย ใช่ฮะ ใช่ครับครับ
อืมโอเคเลยเนาะ
โอเค ครับครับ
ส่วนไก่นะครับ เป็ดเป็ดเอามีเป็ดด้วยโอ้มีเป็ด
มีเป็ดด้วยฮะมีเป็ด
นี่ อันนี้เป็ดเป็นตัว
อ่า อ่าเป็ดตัวฮะ
ถ้าในกรณีที่จะซื้อไปทำกิน
เป็ดพี่แหม่มก็ซื้อไปแล้วค่ะ
อืม
กิโลละหนึ่งร้อย
อร่อยมาก
พี่แหม่มซื้อเป็ดไปแล้ว
นะฮะ
ซื้อไปแล้ว
อืม
ว้าว
ค่ะไปต้มไปแทบจะสินค้าทุกชิ้น
อืม ทุก
อันนี้
เนี่ย
อย่าง
วากิวตัวนี้
ผ่านมือหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะเอ่อชิ้นส่วนวากิวเนี่ยอร่อยมาก
โอ้
อืมนี่ครับวากิว
เนี่ยเนี่ยค่ะ อันนี้น่ะ ไปดูในแหม่มปวินา
แม็กมีด
Channel นะคะมีเมนูอันนี้อยู่ค่ะ
อืม รีวิวแล้วใช่ไหมครับอ่า รีวิวแล้วด้วย
นุ่ม นะคะนุ่มมาก
อืม
อือฮึ
ไม่เหนียวเลย แล้วถ้ากินวากิวตัวนี้แล้วจะติดใจ
อืม ติดใจเนาะ
กินแล้ว
ติดใจติดใจ
อืม
รับรองติดใจ
มาก
เมื่อกี้ค้างอยู่ที่เป็ดเป็ดนี่เนี่ยครับถ้าในกรณีที่จะเอาไปทำเป็ดลาบลาบเป็ดเนี่ยครับ
อ่าเป็ดบดอันนี้เป็ดบด
ไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาครับ อันนี้คือเอาไปลาบได้เลย เบ็ดเสร็จเลยครับ อันนี้เนื้ออย่างเดียว ส่วนอันนี้เป็นตัว โอ้ เบ็ดเสร็จเลยครับ
นี่ตัวผู้ตัวเมียฮะนี่
อืม
อืมเพราะว่า
ตัวละร้อยเหรอคะ
ฮะ
ตัวละร้อยครับนี่
ตัวละร้อย
กิโลละร้อย
นี่ตัวเป็ดตัวละร้อย
นี่ก็ตัวละร้อยครับนี่หลักฐานชัดๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะคะ
เออ
เลยฮะ
เปลี่ยนป้ายใหม่หลักฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดใช่ไหมฮะ
ผมเอาสี่ตัวนะครับ
เข้าใจผิด
อ๋อสี่ตัว
แบ่งคนละสองแบ่งคนละสอง
ก็เป็ดตัวละร้อยอ่ะ
ตัวละร้อย
เออ
ต้นโลละร้อยใช่ไหมอ๋อ
อ่า ที่มาเป็น
กิโลละร้อย
โปรโมชั่น
อ่าช่วงนี้ก็จะมีพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆ
อ๋อ
ก็นี่ประมาณนี้ได้ครับ
นี่ก็เป็น
ก็จะมีช่างกิโลมาตรฐานครับ ก็ย้ายประมาณว่าย้ายแมคโครโลตัสมาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็แวะมาได้ครับสำหรับชาวอำเภอบัวเชดนะครับ หรือไม่ก็สังขะก็อยู่ที่ข้างๆธนาคารกรุงไทยนะครับเคนะครับ ร้านแม็กนิดหรือว่าหรือว่าหมูอนามัยครับ ยินดีกับยินดีกับชาวอำเภอบัวเชดด้วยนะครับ ที่จะได้ซื้อหมูที่มันมีคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานสากลครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ ไข่แผงละ90 บาทเอ้ยสามวันครับ